สวัสดีค่ะ ปลูกผักบนดาดฟ้านะคะ วันนี้เมย์ก็จะพามาดูต้นสับปะรดนะคะ เป็นซากของต้นสับปะรดนะคะ ที่เราตัดกันไปแล้วนะคะ คลิปนู้นนะคะ จะเห็นว่าเราตัดผลตรงนี้ไปใช่ไหมคะ แล้วจะบอกว่าวิธีขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งของเขานะคะ ก็คือนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นยอดกิ่งใช่ไหม อันนี้จะเป็นไหลของเขานะคะ เขาจะมาขึ้นข้างๆแบบนี้เลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็มีสองเขาแตกเป็นสองไหลนะคะ นี่ ตรงนี้อีกอันนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกเนี่ย เพื่อนๆก็แค่เนี่ยค่ะ อาจจะปล่อยตรงนี้ไว้แบบเมย์แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ เนี่ยดึงออกมาเขาก็จะเอาไปตรงนี้ไปปลูกดิน ไปปลูกลงดินได้นะคะ ปลูกจากไหลอ่ะก็จะเร็วกว่านะคะ จะใช้เวลาปีถึงปีครึ่งนะคะ อย่างของเราเราใช้จากยอดหัวจะสองปีใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่มีรากด้วย นี่ก็มีรากมาพร้อมเลยนะคะ นี่เราก็เอาไปลงดินได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งก็มีสองอันค่ะ นี่ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง